สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ กับคุณครูโชติกาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการหาผลบวก โดยการตั้งบวกแบบมีตัวทดนะคะ คุณครูจะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ลองศึกษา แล้วก็ให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้น แล้วก็ส่งคุณครูทางไลน์นะคะ คุณครูรอตรวจอยู่ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างเลยนะคะ นักเรียนมาดูเลยนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ เขาบอกว่าการหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีตัวทดนะคะ ข้อ1นักเรียนดูนะคะตัวอย่าง 564 บวก 38 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำเราก็ตั้งหลักเลข ไม่ให้ติดกันนะคะ หลักร้อยก็ 5 หลักสิบก็ 6 หลักหน่วยก็ 4 เวลาเราบวกเราต้องตั้งหลักเลขให้ตรงกัน บวกด้วย 38 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 564 บวก 38 นะคะ ดูนะคะ เอาหลักหน่วยบวกกันก่อน 4 บวก 8 เป็นเท่าไหร่คะ เอาตัวมากไว้ในใจ 8 แล้วก็ขึ้นมาอีก 4 นิ้วใช่ไหมคะ 8 แล้วก็อะไรคะ 8 แล้วก็ 9 10 11 12 12 นะคะ ใส่ 2 ทด 1 นะคะ ตัว 10 ต้องทดไปข้างหน้าบนเลข 6 เวลาเราก็บวกหลัก 10 นะคะ 6 บวก 3 เป็น 9 ทด 1 เป็น 10 10 ใส่ 0 ทด 1 ใช่ไหมคะ เอา 1 เขียน 1 บนเลข 5 หลักร้อย ต่อไปหลักร้อยเหลืออะไรมั่งเหลือ 5 กับ 1 ก็ 5 บวก 1 เป็น 6 นะคะ เราก็จะได้ 602 ใช่ไหมคะ ต่อเป็นเลขไทยนะคะ 602 นะคะ นักเรียนลองฝึกทำนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ 564 564 บวกกับเท่าไหร่คะ 38 นะตั้งหลักเลขให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงหลักหน่วย 8 ไว้ในใจนับขึ้นมาอีก 4 8 แล้วก็เท่าไหร่คะ 9 10 11 12 ใส่ 2 ทด 1 6 บวก 3 เป็น 9 ทด 1 เป็น 10 10 ก็ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 10 ทด 1 มาตรงเลข 5 5 บวกอะไรมากหลักร้อยมี 2 ตัวเหลือ 5 กับ 1 ก็ 5 บวก 1 เป็น 6 เราก็จะตอบว่า 602 นักเรียนต้องเขียนตอบนะคะทำในหนังสือนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าหน้าไหนนะคะเดี๋ยวครูส่งให้ทางไลน์นักเรียนลองฝึกทำนะคะ หน้านี้ก็จะมีอยู่ถึงข้อ 5 มี 5 ข้อนะคะ นักเรียนทำงานเสร็จนักเรียนเขียนชื่อเลขที่ชั้นด้านบนนะคะสำหรับคนที่มีหนังสือแบบฝึก คนไหนไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนลอกลงสมุด นะคะ เขียนลงสมุดมาส่งคุณครูได้นะคะ แล้วคุณครูรอตรวจนะคะ แล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ